ค่ะ
คุยได้เลยค่ะ เราคุยดูก่อนนะคะว่าได้ยินเสียงไหม
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ กราบคารวะเอเจริญธรรมหมู่มิตรทุกท่านค่ะ ชื่ออัญชลีโสภานะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งนะคะ แล้วก็นักศึกษา วิชชารามหลักสูตรหนึ่งปีด้วยค่ะ จบหลักสูตรหกเดือนแล้วค่ะ ของแพทย์วิถีธรรมของเรานะคะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องของกสิกรรมค่ะ ก็ที่บ้านได้ทำปลูกอยู่ปลูกกินมาพอสมควรแล้วนะคะ ก่อนที่จะมาเจอท่านอาจารย์ เพราะว่า เหตุที่ทำกสิกรรมแล้วก็ทำอินทรีย์ เพราะว่าที่บ้านมีการเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็แหววก็เล็งเห็นว่า โรคภัยมันเยอะนะคะ ก็เลยหันเหตัวเองมาทำเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงเรื่อง พึ่งตนนะคะ ของตามที่พ่อหลวงท่านได้สอนไว้นะคะ แล้วก็จนมาได้มาเจอกับอาจารย์นะคะ ได้มันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นนะคะ ไม่ทราบว่ารูปที่ส่งไปทาง ครูพี่ออนไม่ทราบว่าคะ
อัญชลีส่ง ส่งเห็นภาพเดียวค่ะส่งมากี่ภาพคะ
อ๋อเหรอภาพเดียวเหรอคะ
ค่ะ เห็น
<laughs> ส่งเยอะอยู่ค่ะ
เห็นอยู่ภาพเดียวส่งไปตรงไหนเนาะบัดนี้
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแหวว ขออนุญาตส่งส่งไปได้ไหมคะแป๊บนึงค่ะ
ค่ะได้ได้ค่ะส่งเข้ามาที่ส่วนตัวนะคะเดี๋ยว
ค่ะค่ะ โทรศัพท์ค่ะ
กรรมไร้สารพิษ
แช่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 
ทุกบรรยากาศรายงานความจริงค่ะ <laughs> ดีค่ะ
กสิกรรมที่จะส่งนี่เป็นเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นเกี่ยว
อ่าเป็นเป็นเป็นรูปต้นไม้นะคะ แล้วก็จะมีการทำปุ๋ยด้วยนะคะพี่ออน
เห็นเห็นมีภาพหนึ่งเป็นภาพปุ๋ยค่ะ ที่ได้
ค่ะ
เห็นปุ๋ยหมัก
พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ยกมือมาส่งการบ้านก็มายกมือกันนะคะ ตอนนี้คิวไม่แน่นค่ะ คิวสบายสบายค่ะทานอาหารไปด้วยส่งการบ้านไปด้วย
ไปแล้วใช่ไหมคะพี่ออน
เอามาแล้วค่ะ
ก็จะเป็นพวกผู้ทานที่บ้านค่ะส่วนมากก็อ่าจะเป็น จะเน้นเน้นไปทางพืชเย็นแล้วก็จะเป็นพืชวรรณเก้านะคะ จะเป็นผักพื้นบ้านนะคะ ตอนนี้ก็จะปรับมาทานอย่างนี้แล้วค่ะพี่ออน
<laughs> มีเสียงวัวด้วย
คุณอยากเห็นตัว
ที่บ้านเลี้ยงวัวมีทั้งไก่มีทั้งวัว
อยากเห็นตัวเจ้าของเสียงเลยค่ะ <laughs> อยากเห็นตัวเจ้าของเสียงเลย
คะ อยากเห็นเจ้าของเสียงใช่ไหมคะเขาเขาเขาอยากโชว์ เออพอดีเอ่อมันมันเป็นช่วงอ่าที่ว่าลงนาค่ะ เขาก็เลยออกจากคอกไม่ได้ก็เลยต้องโดนขัง ที่ที่บ้านจะเลี้ยงวัวมาตั้งแต่รุ่นตานะคะคุณรู้
อ่าค่ะ
ก็ที่ที่แบบว่าทำอินทรีย์ได้เมื่อก่อนก็คืออาศัยมูลของเขานะคะ แล้วก็พอพอมาเรียนรู้จากอาจารย์ อาจารย์ก็ให้ปัญญา อาจารย์ก็ให้ปัญญาบอกว่า เออทำไมเราจะต้องไปผ่าน เราจะต้องไปผ่านท้องของเขาด้วยนะคะ ก็ตอนนี้แหววก็เลยเออคิดว่าถ้าเกิดปล่อยได้ก็จะปล่อยก็ต้องรอ อ่า รอจังหวะอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ว่าเราจะปรับเปลี่ยนยังไงอะไรตรงนี้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้พี่น้องเห็นภาพหรือยังคะ เห็นภาพที่ออนแชร์ไหมคะ
เห็นแล้ว
จ้ะ ค่ะ
ค่ะค่ะเชิญเชิญอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอ่าผักอะไรนะผักอีหลำแถวบ้านเราเนาะอีสานก็เรียกผักอีหลำนะคะมันจะเป็น ตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์ดินป่านะคะ
หมักกับดินเหรอ
จุลินทรีย์จากดินป่า อ่าจะเป็นจุลินทรีย์ที่เราเอาจากดินมานะคะพี่ออนแล้วก็เอามาหมักใส่กะรำแล้วก็จะมีจะมีพวกกากน้ำตาลอะไรเป็นอาหารของเขานะคะจะมีรำกับกากอาหารเป็น เอ่อไอกากกากน้ำตาลค่ะไม่ใช่กากอาหาร ค่ะจะใส่แค่นี้ค่ะพี่ออนตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อนะคะที่ไปเรียนมากับอาจารย์บุญลุงนะคะ ตัวนี้เป็นผักอีหลำนะคะ ค่ะมะนาวค่ะมะนาวที่บ้านอันนี้ปลูกหลายปีแล้วค่ะลูกดกมากตอนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอะไรนะคะอ่าอะไรนะผักผักอะไรผักแพรวใช่ใช่ใช่ก็มีมะละกอมีอะไรพวกนี้ค่ะก็ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆค่ะอันนี้ที่ถ่ายก็คือตอนปัจจุบันที่ยังอยู่นะคะ
ผักแพรวไหม
<laughs> อันนี้จะเป็นอ่าที่หมัก บริเวณที่เดี๋ยวทำปุ๋ยอะค่ะหลังบ้าน จะมีทั้งปุ๋ยน้ำมีทั้งปุ๋ยแห้งค่ะที่ทำใช้เองอันนี้เป็นหัวมันค่ะ <laughs> มันเลือด
ที่หัวใหญ่ๆเหมือนกับเท้าช้างใช่ไหม
เขาแล้วแต่นะคะมันใช่ใช่ใช่มันจะแผ่ออกมานะคะใช่เหมือนกระเท้าช้างอะค่ะ
คือใบเขาใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นมันค่ะค่ะตัวนี้จะเป็นพวกมันมันก็มีหลายอย่างนะคะ จะปลูกค่าๆกันไปเลย
เขาเรียกมันอะไรนะคะน้องน้องแหวว
ตรงนี้กองปุ๋ยเอามันเลือดค่ะมันมันคือคือเขาจะมีพอเราผ่าเข้าไปนะคะผิวของเขาจะเป็นสีแดงเป็นข้างในอะค่ะ
อ๋อ
ผิวของเขาจะเป็นสีแดงแต่เนื้อในของเขาบางทีก็เป็นออกสีค้ำๆหน่อยบางทีจะเป็นสีขาวค่ะแล้วแต่
ทานได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะทานได้ อันนี้ก็จะเป็นกระเจียวป่า กระเจียวสีขาวนะคะ เพิ่งเริ่มเอามาปลูกนะคะก็จะมีพวกขาตัว มันอยู่ใกล้กันตัวนี้เป็นขาพวกขาตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้ค่ะจะอยู่ครบ อันนี้กล้วย กล้วยน้ำว้าที่ที่ปลูกได้สำเร็จนะคะเมื่อก่อนมันมันปลูกยากมากค่ะแถวบ้านมันมันมันจะตายอะค่ะ อันนี้จะเป็นหัวบุกนะคะหัวบุกขมิ้นพวกนี้อะค่ะ ส่วนมากจะเป็นพวกพืชพื้นบ้าน
หัวปลูกเนี่ยปลูกนานเท่าไหร่ถึงเอามากินได้คะกินกินส่วนไหนของ
หัวบุกนี่มันจะปีหนึ่งค่ะ ก็เขาจะทานได้ทั้งต้นอ่อนของเขาค่ะ ต้นอ่อนก็สามารถทานได้ใบเขาก็สามารถทานได้ค่ะตรงนี้ ถ้าเกิดเราไม่เอาหัวเราก็ตัดลำต้นเขาตั้งแต่ต้นเขายังอ่อนๆนะคะถ้าเกิดเราต้องการเอาหัวก็คือมันจะต้องปีหนึ่งมันถึงจะเก็บมาทานได้ค่ะพี่ออนหัวบุกค่ะ อันนี้ก็เป็นมะรุมนะคะ ถั่วพู บวบ <laughs> ข้างรั้ว ข้างรั้วบ้านพี่สาว อันนี้มะกรูดค่ะ มะกรูดบ้านบ้านเหมียวจะต้นใหญ่มากค่ะเหมียวไม่ให้แม่ตัด <laughs> บอกว่าจะเอาไว้เก็บลูกมัน ตอนที่ภูผาเมื่อกี้เหมียวก็เก็บขึ้นไปค่ะ เก็บฝากเข้าไป ก็เป็นตะไคร้นะคะ เป็นพืชสวนครัวนะคะ ก็พริกก็มีนิดหน่อยนะคะ
แล้วค่ะ ที่แฝวส่งมาให้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออ แสดงว่ามันมันขาดรูปตัวนั้นไป ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าได้ได้เห็นจุลินทรีย์แล้วมันมันจะมีรูปวิดีโอด้วย แสดงว่าวิดีโอไม่ได้ไปค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ก็เอาประมาณนี้ก่อนก็ได้ค่ะพี่ออน
เดี๋ยวไปส่งกสิกรรม <laughs> เดี๋ยวไปส่งในรายการกสิกรรมไร้สารพิษได้นะ ค่ะ อนุโมทนาด้วยค่ะ ส่งแค่นี้เหรอคะ มีสภาวธรรมไหมคะ
ก็ก็ อ่า ตอนตอนนี้พี่จุกก็ติดต่อแหววมานะคะ ว่าแหววให้ให้แหววไปรายการพึ่งตนแหววก็เลยว่าเออจะเอาเรื่องเรื่องของการทำจุลินทรีย์ไปแชร์นะคะ ตรงนี้
พี่จุกถามมา
แต่แหววยังยัง คะ
เรื่องเรื่องของบุกนะคะ เขาบอกพี่พี่จุกถามว่าทำเอ่อทำอะไรทำกินยังไงอะค่ะ หมายถึงว่าทำยังไงทาน
อ๋อ ก็ที่บ้านจะเอาไปแกงค่ะ จะทำแกงแบบคล้ายๆแกงเลียงใช่ใช่ใช่แกงบ้านเรานะคะ
เหมือนกับแกงอีสานนี่เหรอ
ก็จะแกงแต่แต่เมื่อก่อนเบลเบลทานไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าทานได้หรือยัง เพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นเบลจะแพ้ เบลจะแพ้อ่าจะมีกระรอกนะคะ ต้นกระรอกนะคะ แล้วก็หัวบุกแล้วก็พวกเผือกอะไรพวกนี้ค่ะ ตรงนี้เบลเราจะแพ้เบลทานไม่ได้ รู้สึกว่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะพี่ออน แล้วล่าสุดล่าสุดเมื่อประมาณสามสี่เดือนที่แล้วอะค่ะแหววลองทานเผือกแหววไม่คันค่ะ เมื่อก่อนเวลาแหววทานไปมันจะคันคอค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าร่างกายตัวเองมันแข็งแรงขึ้นนะคะ ที่บ้านก็จะทานอย่างนั้นนะคะ ก็คือจะปลูกไว้นิดๆหน่อยๆ แล้วพอถึงหน้าฤดูกาลที่เขาสามารถเก็บเกี่ยวมาทานได้ ก็จะไปขุดเอาหัวมันแล้วก็มาแกง อ่าที่บ้านเมื่อก่อนก็จะแกงใส่กับปลานะคะพี่ออนเอาปลาไปปิ้งเนาะปลาไปปิ้งแล้วก็มาแกงใส่แกงเหมือนกันคล้ายๆกับแกงเลียงนะคะ ตรงนี้
ตกหัวมันน่ะอ่า ที่พี่จุกถามหัวของเขาอะค่ะ เอามาแกงแบบไหนเขาถาม
อ๋อ ก็คือ เราก็เอามาแล้วก็ปอกออกนะคะมันมันก็เหมือนกับหัวมันทั่วไปนะพี่ออนแล้วก็ปอกออกอ่าปอกดินเขาออกนะคะ
เอามานึ่งเหรอคะ
เขาก็เนื้อเนื้อเนื้อเขาไม่อะค่ะก็คือพอเราปอกออกแล้วก็ทำเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเล็กๆแล้วก็แกงได้เลยค่ะแต่คือส่วนมากแล้วจะแกงก็จะใช้ใช้อ่า ใช้มะขามใช้อะไรไปช่วยในการเขาบอกว่าใส่มะขามไปแล้วมันจะทำให้เราไม่คันนะคะบางบางคนเขาไม่แพ้เขาก็ไม่ใส่มะขามไม่ใส่อะไรเขาก็ทานได้ค่ะ แต่ว่าที่บ้านนี่คือจะใส่พวกมะขามเปียกหรือไม่งั้นก็อ่า ยอดมะขามอ่อนอะไรเงี้ยค่ะใส่ไปนิดหน่อยเพื่อที่จะตัดตัดอ่าความคันของเขานะคะเขาจะมีเมือกเมือกนะคะก็ผ่าเข้าไปเนื้อเขาก็จะคล้ายๆกับเผือกนะคะพี่พี่พี่ออนแต่ว่าหัวเขาจะใหญ่กว่านะคะหัวเขาจะใหญ่กว่าแล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นนะคะบางบางต้นความสมบูรณ์เขามากเขาจะอยู่ที่ประมาณสองสามกิโลได้ค่ะ ตั้งแต่ครึ่งกิโลถึงสองสามกิโลเลยค่ะหัวของเขาอะค่ะ
เอาพอได้คำตอบแล้วเด้อพี่จุก
ค่ะ ขอโอกาสน้องออนค่ะพี่ส่งพี่ส่งรูปไปในไลน์น้องออนส่วนตัวค่ะพี่อยากจะถามน้องน้องเอ่ออัญชน้องแหววว่า รำอะค่ะที่น้องแหววเอามาทำทำปุ๋ยอะค่ะ ใช่ไหมทำทำปุ๋ยหรือทำอะไรคะพอดีตอนนี้เราสีข้าวแล้วเรามีรำอะค่ะแล้วแล้วในสวนเราอะค่ะ
ค่ะ อ๋อเอาเอาเอาทำปุ๋ยค่ะเพราะว่าเอ่อของแบวคือคือจุลินทรีย์ดินป่านะคะจุลินทรีย์ดินป่าที่ไปอบรมมาเนาะก็ท่านอาจารย์ก็บอกว่า เอ่อ เราเอาดินหน้าดินนะคะหน้าดินค่ะพี่โส หน้าดินดินตรงนั้นนะคะต้องมีไม้ป่า ไม้ป่าหมดชนิดค่ะ แล้วก็ในหนึ่งในนั้นต้องเป็นไผ่ด้วยค่ะต้องมีไผ่ด้วยเราก็ไปเก็บดินของเขานะคะเอาหน้าดินประมาณ ลึกประมาณ ห้าเซนค่ะ เป็นหน้าดินแล้วเขาจะมีจุลินทรีย์ที่แข็งแรงแล้วก็สาเหตุที่ว่าต้องเอาห้าอย่างขึ้นไปเพราะว่าจุลินทรีย์แต่ละตัวที่เขาไปกินใบพืชนะคะเขาไปย่อยสลายใบพืช มันจะคนละตัวกันนะคะ ที่เราสาเหตุที่เราเอาหลายชนิดเพราะว่าเราอยากได้จุลินทรีย์ที่หลากหลายใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็การหมักการหมักอาจารย์ก็จะแนะนำให้ไปหมักในป่าแต่ว่าแบวก็ทดลองแล้วนะคะตอนนั้นแบวเอาไปในร่มนะคะในร่มเป็นแค่ต้นมะม่วงคือเอาไป เอาไปอ่าสาธิตให้เพื่อนๆที่เขามาดูงานนะคะ ที่เขามาศึกษาดูงานก็เอาไปทำที่ใต้ต้นมะม่วงมันก็ยังขึ้นนะคะมันก็ยังขึ้นเป็นราก็แสดงว่าดินที่เราเอาไปมันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องไปพึ่งดินที่ว่าอ่ามีจุลินทรีย์ไหมตอนที่เราทำนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ไปทำในร่มที่มีจุลินทรีย์มันก็จุลินทรีย์มันก็จะเยอะอย่างที่เห็นในภาพนะคะ
ค่ะแล้วแล้วรำใส่ตอนไหนคะ
ค่ะ ก็ก็คือเราคลุกกันเลยค่ะลำลำส่วนหนึ่งแล้วก็ดินป่าส่วนหนึ่งค่ะอย่างละครึ่งเลยค่ะ อย่างละครึ่งแล้วก็คลุกเคล้ากันคลุกเคล้ากันเสร็จแล้วก็เอาอ่า
อ๋อ
น้ำหมักน้ำหมักอะไรก็ได้นะคะ น้ำหมักอะไรก็ได้แล้วก็กากน้ำตาลนะคะตรงนี้แล้วก็มาผสมน้ำนะคะ น้ำหมักกับกากน้ำตาลแล้วก็มาตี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 ผสมใส่น้ำนะคะตรงนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าเราไม่มีกากน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลหรือน้ำอ้อยอ่าต้นอ้อยนะคะต้นอ้อยเราก็มาคั้นเอาน้ำมันก็ได้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ได้หมดค่ะหรือว่าจะสับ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 ต้นอ้อยก็ได้อย่างที่อาจารย์บอกว่าอ่าให้ปรับเปลี่ยนเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลองมาปรับเปลี่ยนเอานะคะตรงนี้แล้วก็แล้วก็เอาผสมน้ำนะคะพี่โสพี่โสเอาผสมน้ำเสร็จแล้วเราก็ไปไปคลุกอะค่ะพอเราคลุกอ่าดินกับดินกับลำเสร็จแล้วนะคะดินกับลำเสร็จแล้วให้เข้ากันแล้วเราก็เอาน้ำไปคลุกอะค่ะ แล้วก็ปั้นดูอะค่ะปั้นดูไม่ให้เขาแฉะมาก ให้เราปั้นแล้วเขาไม่แตกนะคะ ดินเขาไม่แตกออกจากกันตรงนั้นใช้ได้แล้วทีนี้เราก็คลุมไว้อะค่ะแล้วก็ตั้ง แล้วก็ทำทำทำกองไม่ต้องโตมากนะคะทำกองไม่ต้องโตมากแล้วทีนี้เราเราก็ อ่า เอาใบใบไม้นะคะเราต้องมีใบไม้ด้วยส่วนหนึ่งใบไม้แล้วก็หาเก็บให้ได้มันได้หลายหลากหลายอย่างนะคะแล้วก็อ่าไม่ใช่สิเราต้องแบ่งรำไว้ส่วนหนึ่งแบ่งรำไว้ส่วนหนึ่งพอเราคลุกเสร็จอะไรเสร็จมันได้ที่แล้วใช่ไหมคะเราก็เอารำโรยค่ะพี่โส เอารำที่เหลือ โรยโรยบนกองมันนะคะ เพื่อที่จะเป็นการล่อจุลินทรีย์ในบริเวณนั้นน่ะบริเวณที่เราทำน่ะให้เขาเข้ามาในกองอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราโรยรำเสร็จแล้วก็เอาใบไม้นะคะใบไม้แห้งนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะเอามาเอามาวางคลุมอีกรอบนึงนะคะวางคลุมอีกรอบนึงเสร็จแล้วพอเราวางอ่า ใบไม้แห้งเสร็จแล้วเราก็เอาอ่าน้ำค่ะ น้ำที่เหลืออีกก็มารด รดให้ใบไม้เขาชื้นๆหน่อยค่ะ แล้วเราก็หาหาถุง อ่าเราจะใช้เป็นถุงปุ๋ยถุงอะไรนะคะแล้วมาคลุมไว้นะคะ ก็ยังไม่เคยใช้พลาสติกนะคะว่าพลาสติกเขาจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ที่แววเอาคือคือถุงปุ๋ยที่เรามีนี่แหละก็วางทับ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 ซ้อนกันไปนะคะก็พอได้สามวันได้สามวันแล้วก็กลับกองนะคะ แล้วก็ไปกลับกองเขาเพื่อที่จะ อ่า ให้ ระบายความร้อนค่ะพี่โส เพราะว่าอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาร้อนเกินไปจุลินทรีย์บางตัวเขาไม่ชอบอากาศร้อนมากแล้วเขาจะไม่มีประสิทธิภาพเขาอาจจะตายไปได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เราเราหมักประมาณเจ็ดวันนะคะ พอเรากลับกองสามวันกลับกองเสร็จเราก็หมักต่ออีกประมาณสี่วันแล้วก็ไปดูถ้าเกิดว่าเขายังเขายังร้อนอยู่แล้วก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้เขาเย็นหรือบางคนก็จะเอาไปผึ่งไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เขาเย็นแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้เลย ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อนะคะพี่พี่โสจะเป็นหัวเชื้อที่ว่าเราสามารถเอาไปขยายได้ค่ะ เอาไปเป็นหัวเชื้อหมักอันอื่นได้นะคะ
เจ็ดวันเองเหรอคะ
ค่ะ ตัวนี้เจ็ดวันค่ะเจ็ดวันใช้ได้ แล้วเราก็ไปเป็นหัวเชื้อเลยเราเราจะเอาไปเป็นหัวเชื้อไปคลุกกับดินปลูกเลยก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไปเป็นหัวเชื้อหมักต่อก็ได้
อืม
หรือไม่ก็เอามาใส่ในถังน้ำหมักของเราเพื่อให้เขาย่อยสลาย เพื่อมีเพิ่มจุลินทรีย์ในป่ามาอยู่ในถังหมักของเราอีกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
แล้วแล้วรำนี่ต้องเป็นต้องเป็นรำชนิดไหนคะต้องเป็นหรือชนิดไหนก็ได้
ที่ไปอบรมมามันก็จะเป็นรำอ่อน แต่ว่าแหววทดลองเอารำแก่รำแก่ใช้ได้ค่ะ
อืมของ
แหววทดลองแล้วใช้ได้เหมือนกัน
ของพี่ที่สวนสองอะค่ะที่ส่งส่งไปให้น้องออนในนั้นนะคะไม่ทราบถึงหรือยังส่วนตัวค่ะส่วนตัวน้อง
ค่ะพี่พี่พี่โสทำไมออนไม่เห็นน่ะเอาพี่โสส่งเข้าห้องทีมจดบันทึกได้ไหมคะ
อ๋อเหรอคะค่ะ
ค่ะ
มันมีอะไรปนปนอยู่ถึงพี่ก็ว่าเอ๊ะมันมันจะใช้ได้หรือเปล่าลำลำของเราเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง
ก็เราเราสามารถเอาตัวนี้ไปขยายกับไปหมักกับแกลบไปหมักกับพวกเศษอ่า วัสดุที่แห้งแล้วอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ มันจะมีประสิทธิภาพในการแบบเป็นหัวเชื้อที่แทสามารถแทนพอดอได้เลยค่ะ ของกรมวิชาการเกษตรนะคะเราใช้ตัวนี้แทนได้เลยค่ะ
ย่อยสลาย
ช่วยย่อยสลายได้ค่ะ
อันนี้อันนี้ของของเราที่สวนสองที่สีออกมาเนี่ย รำมันจะมันจะเหมือนเป็นรำหยาบแล้วก็มีมีเขาเขาเรียกอะไรนะข้าวที่มีข้าวสารหัว เอา
อ๋อ
อะไรนะปลายข้าว มัน
ค่ะ
มันติดมาเยอะ
เป็นเป็นเป็นไอ้นั้น เราเป็นโรงสีเล็กเหรอคะบ้านเหมียวก็เป็นโรงสีเล็กเหมือนกัน <laughs> โรงสีครัวเรือนค่ะ
นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเหรอคะพี่โส
ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ค่ะ
อ๋อได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่เมื่อวานพี่พี่พี่สีได้สองถังสีน้ำเงินเนี่ยค่ะแล้วก็ได้รำ
จ้ะ
ได้รำเต็มไอ้นั่นเลยค่ะเต็มเต็มกระบะ
ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
เรา เราเราน่าจะทำเอ่อทำปุ๋ยหมักทำอะไรเนี่ยเราเรา คือถ้ามันไม่ยุ่งยากเราเราก็น่าจะทำกันได้อะไรประมาณเนี้ยช่วงที่เราอยู่กัน
ค่ะ ค่ะ ทำง่ายค่ะ ลองทำดูค่ะ
ดูค่ะลองลองดูเพราะว่าที่นี่เอ่อไผ่ก็มีนะเผ็ดไผ่ก็มีอยู่แล้วก็เอ่อใบไม้อะไรเราเราเรามีเราเราได้อยู่ในสวนเนี่ยเราน่าจะทำกัน
ค่ะ ที่ที่อาจารย์เน้นไผ่เพราะว่าอาจารย์บอกว่าจุลินทรีย์ที่เขาไปย่อยสลายใบไผ่เนี่ยจะเป็นจุลินทรีย์ที่แข็งแรงที่สุดค่ะพี่โส
อืม ค่ะ
เพราะว่าใบไผ่เขาจะมีความแข็งค่ะ
อืม
เนื้อเขาจะแบบแบบเนื้อเขาจะหยาบมันจะเหนียวมากค่ะ
ดีดีค่ะโอ้ยวันนี้ได้เราได้เยอะเลยนะน้องออนแล้วเรา
<laughs> ได้วิธีไปทำ ปุ๋ยหมักของอะไรหัวเชื้อ
ใช่
อ่ะแววแววแววลองเอาไปใส่อันนั้นอ่ะพี่ออนไม่ทราบว่าคิวเยอะหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่
อ่าที่ที่ที่นาแววอะค่ะที่นาแววมันจะเป็นดินดินหลุมปูนนะคะดินดาดที่ว่าดินเขาเสื่อมเสื่อมสภาพเราหว่านข้าวแล้วมันไม่ขึ้นค่ะเราจะใส่เม็ดใส่เมล็ดหนาเหมือนกับกล้ามันก็ไม่ขึ้นนะคะบริเวณนั้นนะคะแล้วทีนี้แววก็เลยไปทดลอง แววทดลองเอาตัวนี้แหละเอาตัวหัวเชื้อเลยค่ะไปโรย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 เสร็จแล้วก็ ตอนที่เราไถดะนะคะเราไปโรยโรยโรยเสร็จแล้วเราหว่านข้าวปรากฏว่าข้าวขึ้นค่ะแต่ว่ามันจะขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราหว่านไปร้อยหนึ่งมันจะขึ้นแค่สามสิบแต่ว่าปรากฏว่าต้นข้าวที่มันขึ้นมานะคะพี่ออนมันสมบูรณ์แข็งแรงมากแล้วก็มันจะไม่มีแมลงกวนเลยค่ะ ก็เหมือนกับที่อาจารย์บอกอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าเราปรุงดินได้ดินเราแข็งแรงเราปลูกพืชอะไรก็งามแล้วก็พวกศัตรูพืชเขาจะไม่รบกวนเพราะว่าเหมือนกับเราให้วัคซีนของเขานะคะถ้าเกิดว่าดินเราดีมันก็คือมีวัคซีนแล้วนะคะ ค่ะ
เหมือนกับที่เราทำนะคะพี่อไอพี่โสจุลินทรีย์พลังศีลนะคะ ที่อาจารย์พาพวกเราทำที่สับใบไม้ใบอะไรแล้วก็ไปเอาใบไม้เหมือนกับที่ที่ น้องแหววพูดเนี่ยนะคะตามใต้ต้นไม้เอามาคลุกคลุกใส่
ค่ะ
แต่ตอนอาจารย์ใส่ข้าวใส่ข้าวที่เราเหลือนะคะใส่ข้าวหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยลงไป
อ๋อค่ะ
แทนลำตอนนั้นนะนะ
อ๋อ
แต่
อ๋ออ๋อ
เออ
แสดงว่าอาจารย์ก็ปรับเปลี่ยน
ใช่ของเรานี่ใช้วัสดุที่เรามีค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช้ได้หมดค่ะ
ค่ะค่ะ
ลอง search เข้าไปในวิชารามเออหรือว่า หมอเขียว ดอท เน็ต ก็ได้ค่ะมันจะมีปุ๋ยอินทรีย์พลังศีลถ้าสมมติว่าพี่น้องอยากจะได้
ค่ะ
อยากจะได้ข้อมูลนะคะอย่างที่แหววนี่ก็ ใช้ได้เหมือนกัน ก็เป็นข้อมูลดีๆเดี๋ยวให้ให้แหววมารายการพึ่งตน
ค่ะ ก็ ที่ ที่หนูไปเรียนมาก็เรียนจากอาจารย์บุญลุงนะคะเนี่ยแบบก็ไปเรียนที่อ่าศรีษะอโศกค่ะที่แววได้มานะคะ
เดี๋ยว อ๋อคงจะคล้ายๆกันนี่แหละ
ค่ะ ใช่ใช่ก็จะเป็นเครือข่ายมันด้วยกัน
ค่ะ ถ้างั้นไอ้ ก็พี่น้องก็ติดตามรายการพึ่งตนในค่ายหน้านะคะ <laughs> ให้ลงออนไลน์แล้วก็ <laughs> ใช่ไหมคะแววจะไปในรายการ พึ่งตนใช่ไหมคะพูดเรื่องอันนี้หรือเปล่าเรื่องปุ๋ยพลังศีลหรือเปล่า
ก็ ใช่ใช่ใช่ก็แบบว่าจะอยากจะมาเผยแพร่ตรงก็ก็คือแววก็ยังยังกังวลอยู่นะคะพี่ออนเพราะเพราะว่าแววมันมันมันไม่ใช่หลักสูตรของอาจารย์เนาะแล้วทีนี้มันเป็นหลักสูตรของอาจารย์บุญลุงเราจะเผยแพร่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกับพี่จุกอยู่แต่ว่าแววก็อยากว่าเออมันสามารถมาปรับเปลี่ยนกับสูตรของอาจารย์ได้นะอะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะให้เราได้
ได้ค่ะเดียวกันนี่แหละ
ค่ะค่ะใช่ ค่ะ
อะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องนะคะ ที่จะนำไปดัดแปลงใช้ได้ค่ะ คือของอาจารย์ก็อาจจะไม่ต้องสูตรเป๊ะอย่างนั้น
ค่ะ
แต่ว่าก็มาปรับได้แต่
ใช่ค่ะ
แต่ที่ที่แหววพูดก็อันเดียวกันนะคะ ก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ก็แบบก็แนะแนะนำไปหลายคนค่ะพี่ออนว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีต้นไม้ที่ว่ามารวมกันอยู่สี่ห้าต้นหลายๆชนิดสี่ห้าต้นในบริเวณเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะไปเอาอ่าดินจากต้นนี้มานิดนึงดินจากต้นนี้มานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มารวมกันสามารถทำได้นะคะ
ก็
ค่ะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเราปรับใช้เอาได้ค่ะ
อนุโมทนาค่ะแววสาธุค่ะ เป็นความรู้ที่ดีนะคะ ค่ะ พี่น้องก็ลองติดตามกันดูนะคะ ใน <laughs> ช่วงรายการพึ่งตนนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ข้อมูลของการทำปุ๋ยอินทรีย์พลังศีลก็มีใน morkeaw.net ของเราด้วยนะคะค่ะ ก็ให้พี่น้องลองติดตามดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะอนุโมทนาค่ะแววต่อไปนะคะ เราจะไปที่
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะไปเราจะไปที่พี่จวงนะคะ ประภัสสรค่ะเอ๊ะ